หินไม่ต้องฟาร์ม ซอมบี้ไม่ต้องตี เพราะว่าตอนนี้นะผู้ชมนะผมไปฟาร์มมาแล้วทุกคน สังเกตว่ารอบๆเกาะอันนี้นะครับผมได้ต่อบล็อกสำรวจไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะเนาะ ก็คือแบบนั่นแหละถ้าเกิดว่าผมมานั่งมันต่อบล็อกในคลิปน่าจะเบื่อ น่าจะน่าเบื่อไปนั่นเอง ผมก็เลย โอเคทำก่อสร้างแถวๆนี้อะไรนิดหน่อยนะคะแล้วบวกกับว่าผมพาไก่มาแล้ว ไก่อันนี้นะคะ ถามว่ามันอยู่ไหน มันอยู่นู่นฮะ มันอยู่เกาะไอ้นั่นอะเกาะที่มันมี dark oak ตรงนู้นนะฮะ ก็คือพามันมาเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ส่วนนะฮะ ส่วนหินก็คือผมนั่ง เอ เอฟ เค ฟาร์มเรียบร้อยแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าใช้เวลานานมาก อันนี้คือแบบเรามี pickaxe หินนะ มันใช้เวลาแบบครึ่งชั่วโมง มันก็ชั่วโมงกว่าได้แค่นี้ทุกคน ส่วนอีกอีกเรื่องนึงนะผู้ชมนะผมได้ pickaxe เหล็กมาแล้วล่ะฮะ ถามว่าได้มายังไง ก็คือ อันนี้ผมไม่ได้โกงหรือไม่ได้เสกอะไรนะทุกคน ทุกคนฟังผมก่อน ซอมบี้ใน Minecraft นะฮะ ใช่ ผมได้มาจากซอมบี้ ซอมบี้ใน Minecraft นะฮะ มีโอกาสน้อยนิดมากๆที่จะ drop เหล็กมาหนึ่งก้อน ซึ่งพอผมถ้าผมเปิด stat ดู ผมฆ่าซอมบี้ไป สองร้อยเก้าสิบ ตัว สองร้อยเก้าสิบ ตัว ได้เหล็กมาสามก้อนทุกคน โอ้โห แล้วบวกกับมันฝรั่งอันนี้นะผมก็ได้มาจากซอมบี้เหมือนกันนั่นเอง ก็คือส่งจาก สองร้อยเก้าสิบ ตัวนั่นแหละ ก็คือเห็นว่าตอนนี้ผมไม่ได้ฟาร์มมันเพิ่มเติมเลยเนาะ แต่ว่ามันเริ่มเสียงดังแล้วอะ อ่า ค่อยค่อยเสียงสงบขึ้นหน่อย นั่นแหละทุกคน อันนั้นแหละคือผมใช้ผมนั่งฟาร์มตรงนี้เรื่อยๆนะฮะ นั่งฟาร์มจนกว่าซอมบี้มันจะ drop เหล็กมาสามก้อน โอเค สองร้อยเก้าสิบ ตัวได้เหล็กมาสามก้อนนะทุกคน ไงก็ตาม part นี้นะคะ เป้าหมายของผมคือผมมีเหล็กเรียบร้อยแล้ว ผมสามารถดำเนินแผนในการชุบชีวิต villager ได้แล้วแล้วทุกคน เอาละแผนวันนี้ยังไงเอ่ย แผนวันนี้นะคะ สังเกตว่าผมต่อบล็อกไปที่เกาะมีเพชรแล้วนั่นเนาะ ใช่ครับ แล้วผมจะเอา pickaxe เหล็กนะฮะไปขุดเพชรสามเม็ดตรงนั้น เอาจะทำมาเป็น pickaxe pickaxe obsi pickaxe diamond แล้วก็เอา pickaxe diamond นะฮะไปขุด obsidian นั่นเอง ซึ่งเข้าใจดีฮะเขา obsidian นะฮะแปะตามเกาะเล็กๆน้อยๆแถวนี้นะถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆมันจะมี obsidian อยู่ด้วยนะนั่นเอง โอเค เราเราจะเข้า Nether ฮะ เราจะเข้า Nether ไปเพื่อเพื่อเพื่อสร้างแพลตฟอร์มใหญ่ๆ แล้วก็ให้ pigman เกิดไอพอ pigman เกิดแล้วก็จะฟาร์ม pigman จนกว่าเราจะได้ทองได้ทองมาได้ทองเป็นแบบทอง ingot อะทองแท่งอะแปดอัน ไม่สิ ต้องสิบหกอันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเราต้องรักษาไอ้ villager ซอมบี้ villager สองตัว ซึ่งเอาง่ายก็คือ progress วันนี้ก็น่าจะยากมากๆเลย แต่วันนี้ก็คือผมต้องมี villager บนเกาะเราให้ได้นะทุกคน โอเค มา diamond จ๋าแป๊บนึงนะ
ใครอะ
นั่นมันถ้าถามถ้าถามว่า diamond มันจะอยู่ไหนนะ แต่ตรงนั้นมันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะทุกคน ไอ้ตรง Nether ตรงนู้นน่ะมันดูโล่งแปลกๆ ผมต้องหา ผมต้องหาแล้วล่ะ ต้องหาว่า diamond อันอันอันนึงอยู่ไหน มันอ่ะผมต้องสำรวจต่ออ่ะอย่างเงี้ย คือคือแบบเรายังไป Nether ไม่ได้ฮะ ตอนนี้ แย่จัง ชึบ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 อ่า นี่ฮะ นี่เลย มันอยู่นี่ โอเค อันที่สาม ครบฮะ จากนั้น เอา pickaxe diamond จะเอา pickaxe diamond ไปขน obsidian แต่ก่อนอื่น ขอขอทำบันไดหน่อย บันไดลิงอะไม่ใช่บันได stair นะ บันไดลิง โอเค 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 โอ้ใช่ soul sand เอากลับไปด้วยนะ เพราะว่ามันมันต้องใช้ใน building stand โอเค พระเจ้าผมรออยู่ตั้งนาน อ่ะ จะติดให้ผมไหม ประตูจะติดให้ผมไหมฮะ เออ สักที โอเค ผมคืนลาวาให้ตรงนี้เลย โอเค โอเค จะต่อไปไกลๆแล้วกัน นี่วายอะไร นี่วายหกสิบหกโอเค ได้อยู่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ชุบ พิกแมน สิบห้า บวกกับว่าผมมี ผมมีทองที่ขุดมาจากตรงนั้นอีก โอเค เราไม่จำเป็นละ เรากลับได้เลยฮะ กลับได้เลย กลับได้เลย ครบละ เฮ้ย เดี๋ยว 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 กลับได้เลย กลับได้เลย แอปเปิล แอปเปิลสองลูกที่เก็บมานานนม เร็ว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 แอปเปิลทอง แม่มด ไม่มี pick <laughs> ไม่มี pickaxe oh my god แป๊บนึงนะ ใช้ diamond เลยละกัน ไม่ไม่เกิดประหยัดก่อนนะไม่เป็นไร ประหยัดก่อนก็ได้ แป๊กหิน เอาล่ะ แม่มด ปายาใส่ผมเลย ไม่ใช่ยานี้ดิ เอานี่ไงยา weakness อ๋อ นี่ไงเขาติด weakness แล้ว กินเลย กินเลย โอเค อ๋อ คือผม อ๋อ คือเขาจะไม่ปายา weakness ถ้าผมไม่ถืออาวุธไปฆ่า ตายซะ หมดประโยชน์ละ เรียบร้อย นี่ฮะกำลังรักษาแล้ว โอเค สูญเสียไปเยอะเหมือนกัน เราแค่รอค่ะทุกคน จังหวะนี้ เราแค่รอเลย ทำหนังสือ อุ๊ย ไม่พอค่ะ ต้องขาดหนึ่ง ขาดหนึ่งแฮะ เอ้า โอเค อาอาอา villager ตามมา ตามมา โอเค เอาละ เรา แล้วผมจะเข้ามาทำไม ตอนนี้ผมจะเข้ามาทำไมก่อน โอเค ผมเข้ามาเปลี่ยนอันนี้ย้ายตรงนี้ ผมเข้ามาปักท็อตเพิ่ม อ่ะ โอเค ตกปลาทุกคน ไม่ช่วยไม่ได้ ต้องหาหนังวัว โอเค ทุกคนช่างแม่งอะไรกับการตกปลาแม่งไม่น่าหาเจอแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็ได้ ผมผมยอมเอาลามะมาเลี้ยงก็ได้ เพื่อเพื่อเพื่อไม่คลิปนี้มันยาวเกิน เพราะผมไปดู footage มาผมอัดมาประมาณชั่วโมงกว่า แล้วผมก็ต้องนั่งตัดสักพักหนึ่งเลย มา ผมยอมพี่ก็ได้ ถ้าเกิดถ้าถ้าผมยอมพี่ก็ได้ แต่ผมไม่ได้เอาลามะมาทำไมต้องเอาลามะเพื่อมาเอาอันนี้เฉพาะเลย เอาหนังแกมาเดี๋ยวนี้เลย อ่ะ พอใจหรือยังโลกนี้ แต่คือสังเกตก็คือเขาไม่มีวัวให้เราอ่ะ ไม่ให้มีวัวให้เราเลยทุกคน เขาน่าน่าจะเพราะว่า น่าจะเพราะวัวในโลกนี้น่าจะ โอ พี ไปแน่ๆเลยทุกคน เพราะว่าวัวถ้ามีวัวมันฟาร์มหนังได้หนังได้เนื้อได้นมอ่ะ คือมัน โอ พี ไปจริงๆ ก็เลยให้ลามะมาอย่างเงี้ย โอ้ยปวดหัว เออ drop ไหม ไม่ drop เออ ไม่ drop โอเค ขอตัดจบแล้วกัน คือ คือแบบผม ผมต้องนั่ง ผมต้องนั่งหาหนังวัวแค่ชิ้นเดียวนะทุกคน เพื่อที่เราจะมีชีวิตอันดีได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปหาตกปลาแล้วกันเลยไม่ก็คุยจากลามาอีกที เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไม่ไหวละ ลากับขอปิดท้ายด้วยไอ้ไอ้ลามะสองตัวนี้ละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ถึง เอาง่ายคือแต่คลิปนี้เราได้ villager มาแล้วแล้วนะ ก็ประสบความสำเร็จแล้วทุกคน โอเค